นมัสการท่านพระเถรานุเถระและเรียนท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ วันนี้มีการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ ยี่สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ตำหนักเพชร วัดบวรนิเวศวิหารเช่นเคยนะครับ ผมชัชพล ไชยพร นักวิชาการศาสนาเชี่ยวชาญรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคม ขออนุญาตมาแถลงข่าว และในโอกาสนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านที่ปรึกษามหาเถรสมาคมนะครับ ท่านท่านศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรังสุวันนี้ท่านมาประชุมมหาเถรสมาคมในฐานะที่ปรึกษาด้วย ก็มีวาระที่น่าสนใจหลายเรื่อง ท่านก็จะได้มาชี้แจงอธิบายประกอบเป็นข้อมูลเสริมจากวาระที่ผมจะเรียนผลการประชุมให้ทราบนะครับ วันนี้วาระการประชุม มีพอสมควรทีเดียวแต่ส่วนใหญ่เป็นเรื่องการจัดการศาสนสมบัตินะครับ ซึ่ง เป็นการพิจารณาโดยคณะกรรมการอย่างรอบคอบแล้ว แล้วก็มีการเห็นชอบงบประมาณประจำปีของศาสนสมบัติกลางประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ มีรายละเอียดขั้นตอนที่อาจจะไม่ได้ต้องนำมาเรียนท่านพุทธบริษัททุกท่านในรายละเอียดนะครับ แต่ว่ามหาเถรสมาคมก็ได้มีมติเห็นชอบในงบประมาณศาสนสมบัติกลางต่างๆเรียบร้อย แต่ว่ามีเรื่องที่ควรที่จะ นำนมัสการและนำเรียนให้ทุกท่านได้ชื่นอกชื่นใจนะครับว่า รายงานผลการดำเนินงานของโครงการสำคัญในฝ่ายสาธารณูปการของสำนักงานพระพุทธศาสนาของคณะกรรมการมหาเถรสมาคม โดยการสนองงานของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินั้น คือโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับว่าโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขนั้นเกิดขึ้นมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ กว่าๆเลยแหละ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบเอ็ด เลยเนี่ยนะครับ แล้วก็ดำเนินงานต่อเนื่องมาถึงแปด ปี เจ็ด ปีแล้วนะครับ เกิดผลสำฤทธิ์มากมาย เพราะว่าอะไร เพราะว่าโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขนั้นมีหลักการพื้นฐานว่าวิถีชีวิตดั้งเดิมของคนไทยนั้นมีวัดเป็นศูนย์กลางของชุมชน เป็นเสาหลักในการพัฒนาสุขภาวะทั้งร่างกายและจิตใจ ดังนั้นในฐานะที่วัดเป็นศูนย์กลางของชุมชนนั้น จึงเป็นสถานที่ที่ควรจัดสภาพแวดล้อมให้เป็นสัปปายะเหมาะสม ควรจะมีระบบระเบียบ และที่สำคัญที่สุดก็คือควรจะเกื้อกูลต่อสิ่งแวดล้อมในยุคสมัยที่เปลี่ยนไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาที่การจัดการขยะนั้นเป็นประเด็นสำคัญของสังคมโลกไม่ใช่เพียงแค่ในสังคมไทย ดังนั้น มหาเถรสมาคมจึงมอบหมายให้เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ในฐานะที่เป็นประธานฝ่ายสาธารณูปการของมหาเถรสมาคมได้เป็นประธานในการจัดโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขนะครับ วัดประชารัฐสร้างสุขนั้นมี จำนวนวัดที่เข้าร่วมโครงการถึง สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม วัดจากจำนวน สี่หมื่น กว่าวัดทั่วราชอาณาจักร มีการกำหนดตัวชี้วัดในเรื่องสอต่างๆ เช่นในเรื่อง ห้าสอ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินเรื่องการจัดการในเรื่อง ห้าสอ นะครับ แล้วก็มีคู่มือ มีการจัดทำคู่มือแนวปฏิบัติต่างๆ มีการจัดทำกิจกรรมทั้งหลายเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบ้านก็คือประชา วัด นะครับ และระบบราชการ ฉะนั้นจึงปรากฏเป็นชื่อวัด ประชา รัฐ สร้างสุข เพราะว่าเจ้าพระคุณสมเด็จผู้เป็นประธานของโครงการนี้ได้กล่าวย้ำไปในหลายครั้ง ลำพังวัดไม่สามารถสร้างสุขให้แก่สังคมได้แต่เพียงลำพัง แต่ต้องอาศัยบ้าน ชาววัดกับชาวบ้านต้องเกื้อกูลกัน แต่ลำพังชาววัดชาวบ้านเกื้อกูลกัน แต่ระบบราชการไม่ว่าจะเป็นราชการส่วนกลางก็ดี ราชการส่วนภูมิภาคก็ดี ถ้าไม่เกื้อกูลวัด ถ้าไม่เกื้อกูลชุมชน ไม่สามารถผสานความเป็นชาววัดชาวบ้านไว้ด้วยกันได้แล้ว ความสุขก็ไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้ ดังนั้นโครงการนี้จึง มีการจัดทำ รายละเอียดมานำเสนอให้แก่มหาเถรสมาคมได้รับทราบผลสัมฤทธิ์ของโครงการนะครับ แล้วก็เมื่อฟังรายละเอียดแล้วก็พบว่าเป็นที่น่าชื่นชมยินดี ถ้าเกิดว่าท่านไป ในงานสืบสานงานพ่อต่อยอดทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยที่พุทธมณฑลจะพบว่ามีการจัดนิทรรศการและมีการนำเสนอผลสัมฤทธิ์ของโครงการต่างๆของคณะสงฆ์เช่นโครงการหมู่บ้านศีลห้า โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข แล้ว เรียนตรงๆนะครับว่าในเบื้องต้นที่ผมยังไม่ได้ลงไปสัมผัสในรายละเอียดนั้นน่ะก็ ก็นึกว่าคงเป็นโครงการที่ไม่ได้ลงลึกหรือมีผลสำเร็จของโครงการที่เป็นรูปธรรม แต่เมื่อไปเห็นผลสำเร็จของโครงการเห็นการนำเสนอเห็นความเชื่อมโยงระหว่างชุมชนและการพัฒนาวัดให้เป็นสัปปายสถาน ในระบบสาธารณูปการในระบบในการเกื้อกูลสิ่งแวดล้อมแล้วเป็นที่น่าชื่นชมอย่างยิ่ง ดังนั้น ขออนุญาตให้ท่านทั้งหลายได้ติดตามเพจของโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ก็จะมีรายงานผลการดำเนินงานของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ในรายละเอียดให้ท่านได้ศึกษา มีการประชุมสัมมนา มีการกำหนดตัวชี้วัด มีการ ประเมินผลนะครับ แล้ววัดต่างๆ ต้อง ต้องเรียนตรงๆว่า งบประมาณที่ได้รับไปเนี่ยน้อยมากนะครับ แต่ผลสัมฤทธิ์เกิดขึ้นเกินงบประมาณมากๆ เพราะว่าวัดที่เข้าร่วมโครงการและได้รับคัดเลือกเนี่ยได้รับเงินวัดละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ จริงๆวัดละ หนึ่งหมื่น บาทที่ผมนึกไม่ออกเลยนะครับว่าท่านจะไปทำอะไรได้นะครับ แต่ถ้าท่านอ่านในโครงรายงานเนี่ยจะพบว่าท่านทำเกิน หนึ่งหมื่น บาทไปไม่รู้เป็นล้านบาทละมั้งนะครับ เช่นเรื่อง ห้องสุขา เช่นเรื่องที่จอดรถ เรื่องการจัดการขยะ เรื่องการใช้พลังงานชีวมวลก็มีนะครับ เรื่องการจัดทำ เอ่อ ระบบ การเกษตรหรือการครัวที่จะทำให้คนในชุมชนเข้ามาฝึกฝนอาชีพก็มีนะครับ และเรื่องการที่วัดเป็นศูนย์กลางของการท่องเที่ยวก็มี ฉะนั้นอันนี้ก็ขอเรียนเรื่องราวของโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขที่มหาเถรสมาคมได้อนุโมทนาและชื่นชมยินดีกับผลสัมฤทธิ์ของโครงการนี้ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสาธุชนทุกท่านทั้งชาวบ้านชาววัดและระบบราชการก็จะได้เกื้อกูลโครงการนี้ให้ยั่งยืนสืบต่อไปนะครับ เรื่องต่อไปคือเรื่องการเสนอแต่งตั้ง เจ้าคณะพระสังฆาธิการนะครับ ในวันนี้เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชเจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุตได้มีพระบัญชาโปรดให้นำเรื่อง การแต่งตั้งรองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นธรรมยุตเข้าสู่มหาเถรสมาคมนะครับ วันนี้มหาเถรสมาคมได้มีมติอนุมัติให้พระพุทธิวชิระเมธี วัดศรีจันทร์ อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น เป็นรองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นธรรมยุต อนุมัติให้พระครูโสพลกิติสาร วัดป่าศรีบุรี ตำบลหนองไผ่ อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น ให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ธรรมยุต ซึ่งมีหน้าที่กำกับดูแลที่พักสงฆ์โดยเฉพาะ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุตมีพระบัญชาโปรดให้นำเสนอมหาเถรสมาคมเพื่ออนุมัตินะครับ คือการแต่งตั้งรองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาธรรมยุต คือพระมงคลรัตนสุธี วัด สารลอย อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา ให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาธรรมยุต ซึ่งจะทำหน้าที่กำกับดูแลที่พักสงฆ์โดยเฉพาะ ในเรื่องคำถ้อยคำอันนี้ขออนุญาตเรียนชี้แจงเป็นข้อมูลต่อพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับว่า วัดตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์นั้นมีสองประเภท หนึ่ง วัดที่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา สอง สำนักสงฆ์ คำว่าสำนักสงฆ์นั้นคือวัดนะครับ วัดแบ่งออกเป็นสองประเภท หนึ่ง วัดที่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา สอง สำนักสงฆ์ ดังนั้นวงเล็บสองวงเล็บนี้อยู่ในความหมายของคำว่าวัดนะครับ วรรคสองของมาตราเนี้ยระบุไว้ว่า วัดเป็นนิติบุคคล ฉะนั้นไม่ว่าจะเข้าวงเล็บหนึ่งคือวัดที่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาก็ดี หรือวัดประเภทสำนักสงฆ์ก็ดี เป็นนิติบุคคลตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ ทั้งนี้เป็นไปโดยกลไกของการขึ้นทะเบียนวัดการขออนุญาตตั้งวัด ซึ่งสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและคณะสงฆ์จะเป็นผู้พิจารณา อย่างไรก็ดี อีกสิ่งหนึ่งที่ไม่ใช่นิติบุคคลและไม่ใช่วัด แต่ผู้คนเข้าใจผิดไปเรียกว่าสำนักสงฆ์ คือที่พักสงฆ์ นะครับ หลายท่านอาจจะไปตั้งป้ายว่าสำนักสงฆ์จริงๆไม่ใช่นะครับ นั่นคือที่พักสงฆ์ ที่พักสงฆ์ไม่ใช่นิติบุคคล ไม่ใช่วัด ไม่ได้ขึ้นทะเบียน ในระบบวัดของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ ดังนั้น เมื่อที่พักสงฆ์ปรากฏขึ้นในทางตามที่ต่างๆ ก็ต้องมีการกำกับควบคุมดูแล เมื่อมีการกำกับควบคุมดูแลก็เลยต้องมีเจ้าคณะปกครองที่มีตำแหน่งหน้าที่ในการที่จะ ควบคุมความเรียบร้อยของที่พักสงฆ์มีการจัดทำทะเบียน เพราะอะไร เพราะยังไม่มีกฎหมายในระดับพระราชบัญญัติ หรือไม่มีกฎมหาเถรสมาคมรองรับในความหมายของที่พักสงฆ์ในรายละเอียดนะครับ ฉะนั้นเมื่อเรียนทุกท่านเข้าใจอย่างนี้แล้วก็จะไปสืบเนื่องเชื่อมโยงกับสิ่งที่ผมจะขออนุญาต เ, เชิญท่าน ศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางศุได้อธิบาย เพราะว่าอะไร เพราะเมื่อวัดเป็นนิติบุคคลตามกฎหมาย วัดเป็นหนึ่งในองค์กรทางศาสนาที่ไม่แสวงกำไร แล้วก็การบริจาค การ สมทบทุนเข้าบัญชีวัดเหล่านี้เนี่ยก็มีสิทธิประโยชน์ในการที่จะนำมาพิจารณาลดหย่อนภาษีได้ เมื่อเร็วๆนี้กระทรวงการคลังได้มีหนังสือมายังสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้อธิบายในเรื่องนี้นะครับ เมื่อครู่นี้ผมได้เรียนทุกท่านไปแล้วนะครับ ว่าวัดมีสองประเภท วัดประเภทหนึ่งคือวัดที่รับประทานวิสุงคามสีมา สองวัดประเภทสำนักสงฆ์ นะครับ วัดทั้งสองแบบนี้เป็นนิติบุคคลนะครับ หลายท่านขอเรียนอีกนิดนึงก่อนที่จะเข้าสู่ท่านอาจารย์ธงทองว่า แล้วทำไมต้องแบ่งเป็นสองประเภทนี้ ต้องเรียนว่าสองประเภทนี้ไม่เกี่ยวกับสถานะทางกฎหมาย แต่เป็นเรื่องตามพระธรรมวินัย นะครับ เพราะไม่มีวัดใดเกิดขึ้นโดยพร้อมโบสถ์ วัดเป็นที่พักของพระนะครับ ฉะนั้นเมื่อวัดเป็นที่พักของพระวัดจึงได้ชื่อว่าวัดประเภทสำนักสงฆ์ คือเป็นที่พักของพระ แล้วเมื่อพัฒนาขึ้นจึงกลายเป็นวัดที่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาจากพระมหากษัตริย์ เพื่อสร้างอุโบสถสำหรับทำสังฆกรรมได้ให้บริบูรณ์ตามหลักพระธรรมวินัย จึงเรียกว่าวัดที่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา ไม่มีวัดใดในโลกนี้ที่เกิดขึ้นโดยเป็นวัดที่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาทันที ต้องเป็นวัดประเภทสำนักสงฆ์แล้วจึงขอพระราชทานวิสุงคามสีมา แล้วจึงสร้างโบสถ์สำเร็จ นะครับ ทั้งสองประเภทนี้เป็นวัดนะครับ ย้ำนะครับ แต่ไม่ใช่ที่พักสงฆ์ นะครับ ซึ่งไม่ใช่นิติบุคคล ไม่ใช่วัด ฉะนั้นขอเรียนให้เชิญท่านอาจารย์ธงทองได้อธิบายเสริมในเรื่องเกี่ยวกับการบริจาคและการหักภาษีด้วยครับ
ข่าวคราวในบ้านเราในช่วงประมาณสัก หนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ มีเรื่องที่ควรจะมาขยายความมาสร้างความชัดเจนสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือระบบการบริจาคเงินให้กับวัด ไม่ว่าจะเป็นวัดที่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาแล้ว หรือวัดที่มีฐานะเป็นสำนักสงฆ์ตามกฎหมาย วัดทั้งสองฐานะหรือสองชื่อนี้นะฮะผู้บริจาค ได้รับเอกสารสำคัญที่เราคุ้นเคยกันมาแต่ระบบก่อนนะฮะเรียกว่าอนุโมทนาบัตรแล้วนำอนุโมทนาบัตรนั้นหากมีความประสงค์จะนำไปแสดงต่อทางราชการคือกรมสรรพากรเพื่อขอลดหย่อนภาษีเงินได้ในเวลาต้องแสดงรายการเสียภาษีก็สามารถทำได้ แต่ตรงนี้กล่าวไว้ซะก่อนครับว่าใบอนุโมทนาบัตรนั้นก็ไม่ใช่แปลว่าผู้ที่ได้รับไปจะต้องนำไปใช้ประโยชน์ทางภาษีเสมอไปนะเก็บไว้เป็นที่ระลึกติดฝาบ้านไว้ก็มีนะหรือบางท่านก็ไม่ประสงค์จะได้ใบอนุโมทนาบัตรเลย นะฮะเป็นความบริสุทธิ์ใจที่อยากทำบุญทำกุศล เวลาไปตามวัดวารามต่างๆที่เรา มีจิตศรัทธาหยอดลงตู้ที่เป็นตู้บริจาคมีรายการต่างๆ ก็ไม่เคยมีใครใครคิดอยากจะได้ใบอนุโมทนาบัตรนะครับโอเคนี่เป็นภาพรวมที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบัน แต่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลา สองสาม เดือนที่ผ่านมานั้นน่ะ ผมคิดว่าทางราชการก็ดีพุทธศาสนิกชนทั้งหลายก็ดีใส่ใจในเรื่องการเงินการทองของวัดว่าอยากให้เป็นไปเพื่อเกื้อหนุนเพื่อจะทำบุญในพระศาสนาโดยตรงไม่รั่วไม่ไหลไปทางอื่น เพราะฉะนั้นเวลานี้เบื้องต้นรายการหนึ่งที่ต้องทำนะฮะก็คือดูแลเรื่องการบริจาคเงินให้มีหลักฐานชัดเจน โดยที่แทนที่จะเป็นการออกใบอนุโมทนาบัตรอย่างแต่ก่อนนั้น หลายวัดทำไปแล้วและหลายวัดกำลังดำเนินการอยู่แต่ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเป็นต้นไปนั้น การบริจาคให้วัดวาอารามต่างๆซึ่งจะนำไปใช้ประโยชน์ในทางภาษีเรื่องของการไปลดหย่อนภาษีเงินได้นั้นจะควบคุมโดยเอกสารที่เราเรียกว่าเป็น คิว อาร์ Code ที่อยู่ตามวัดวาอารามต่างๆติดอยู่ตามตู้ต่างๆมีระบบ
E-donation
e-donation ไปสแกนกับ คิว อาร์ Code ในที่นั้นๆนะครับ
หรืออีกนัยยะหนึ่งนะครับ
แล้วก็
ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้ คิว อาร์ Code เอ่อสามารถที่จะเอาเงินบริจาคนั้นนะไปคีย์เข้าระบบโดย
มีมีมีวัดจะต้องดูแล
พระที่เป็นเจ้าหน้าที่ของวัด ครับ
ดูแลช่วยเหลือมีเจ้าหน้าที่มีฝ่ายธุรการ
ก็คือเงินเงินต้องเข้าบัญชีวัด
ช่วยดูแลให้ ครับผมนะครับ
ครับ
สิ่งเหล่านี้จะเริ่มปฏิบัติเต็มรูปตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมที่จะถึงนี้เป็นต้นไป นั่นหมายความว่าจากนี้ไปจนถึงวันที่หนึ่งมกราคมอีกสี่สาห้าเดือนตรงนี้ครับ สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติก็ดีเจ้าที่สรรพากรในเขตพื้นที่ต่างๆก็ดีต้องทำงานร่วมกันอย่างแข็งขันนะครับไปกราบนมัสการพระเถรานุเถระพระสงฆ์องค์เจ้าตามวัดวารามต่างเพื่อให้ทุกอย่างเข้าอยู่ในรูปรอยที่ว่านี้นะครับจากนั้นก็ทุกคนก็น่าจะสบายใจได้ว่าท่านท่านสามารถทำได้เป็นผู้ที่มีความสามารถมีโทรศัพท์มีสามารถจะไปสแกนไปทำ e-donation ได้ตัวท่านเองก็กรุณาทำนะครับ แต่ว่าท่านไม่สันทัดกรณีที่วัดต้องจัดบริการที่ว่านี้ให้มีคนดำเนินการให้นั่นก็เป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในในอนาคตอันใกล้ข้างหน้านี้นะแต่หลายวัดมีแล้วนะครับไม่ไม่ต้องรอจนถึงวันที่หนึ่งมกราคม
เราเราไปตามตามวัดวาอารามก็เห็นอยู่แล้วว่าหลายหลายท่านเนี่ยไม่ได้พกเงินสดไปแล้ว
เมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมไปจังหวัดน่านฮะสแกนไปหลายหนแล้วนะครับก็ e-donation ไปหลายตู้แล้วนะครับก็ทุกวัดไปมานั่นแหละ
แล้วก็ ที่ที่ที่จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเพราะว่าเมื่อเข้าระบบ e-donation ของกรมสรรพากรเนี่ยมันจะมีการ เข้าข้อมูลผสานเข้าสู่ระบบของกระทรวงการคลังในทันทีเมื่อท่านจะใช้ประโยชน์ในทางภาษีอากรท่านไม่ต้องมานั่งเก็บกระดาษไม่ต้องมานั่งสแกนแล้วก็จะไปนำเอ่อเสนอลงไปใน
ครับ
พองใบพงดอะไรทั้งหลายแหละอีกแล้วเพราะจะดึงเข้าระบบไปเลยนะครับฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่วัดนะครับทราบมาจากกระทรวงการคลังว่าแม้ในสมาคมมูลนิธิหรือองค์กรการกุศลที่จะใช้ประโยชน์ในทางภาษีอากรต่อไปนี้ท่าน
ครับ
ก็จะ
ไม่ได้เลือกปฏิบัติเฉพาะวัดนะครับ
ไม่ใช่เฉพาะวัดนะครับ
มูลนิธิต่างๆก็จะเข้าสู่ระบบเดียวกัน
ก็ต้องใช้ระบบเดียวกันก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าในที่สุดแล้วการรั่วไหลของเงินทองไปด้วยวิถีอันไม่สุจริตเนี่ยก็จะถูกกระชับพื้นที่มากขึ้นแล้วท่านก็จะได้ทำบุญทำกุศลได้อย่างสบายใจ
ครับผม จะได้สบายใจครับผม
นะครับแล้วก็เป็นความสะดวกด้วยแล้วก็สังคมไร้เงินสด <laughs> ที่ที่เป็น อิเล็กทรอนิกส์อย่างเงี้ยมันเป็นนโยบายของของบ้านเมืองอยู่แล้วแล้วก็เป็นแนวโน้มของโลกดังนั้นต่อไปท่านก็สามารถที่จะทำบุญทำกุศลได้อย่างสบายใจเพราะอะไรครับเพราะว่ากรมสรรพากรย่อมไม่รับให้เกิดการทำ e-donation เข้าบัญชีส่วนตัวแน่นอนอยู่แล้ว เมื่อไม่สามารถสร้าง คิว อาร์ code เข้า e-donation เข้าบัญชีส่วนตัวท่านก็แน่ใจได้แหละว่าเงินทองของท่านเข้าบัญชีสาธารณกุศลเข้าบัญชีวัดวาอารามอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็เรียนย้ำอีกครั้งว่าเอกสารฉบับที่เผยแพร่ไปอาจจะมีถ้อยคำที่คลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะครับของจากกรมสรรพากรนะครับไม่ใช่จากสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับว่าวัดที่ได้รับพระทานวิสุงคามสีมาเท่านั้นที่จะได้รับการหัก ลดหย่อนภาษีได้ต้องขอเรียนว่ากรมสรรพากรเข้าใจนัยยะของกฎหมายกระจ่างขึ้นแล้วจึงเอกสารล่าสุดของกรมสรรพากรจึงหมายถึงวัดตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์นะครับวัดตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ทั้งนี้จึงไม่ได้หมายถึงที่พักสงฆ์เพราะที่พักสงฆ์ไม่สามารถเปิดบัญชีในนามที่พักสงฆ์ได้นะครับไม่สามารถใช้บัญชีในนามวัดได้ดังนั้นต่อไปท่านก็ e-donation เข้าวัดแล้วก็เป็นที่ เรียบร้อยสะดวกแล้วก็น่าอนุโมทนาพวกเราก็รออนุโมทนากับการบุญการกุศลของทุกท่านอยู่นะครับอีกข้อหนึ่งที่
ครับเรื่องที่สองคือ
ครับ
การปรับปรุงระบบบริหารงานของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ ผมเป็นคนอยู่มานานทราบเรื่องราวเก่าก่อนมากนะฮะสำนักพุทธเรียกย่อๆว่างั้นกันพูดเต็มชื่อเดี๋ยวจะขาดตกบกพร่องไปนะสำนักพุทธน่ะตั้งขึ้นมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับวันนั้นนะฮะเพิ่งจะเริ่มต้นกิจการสำนักพุทธที่ว่านี้นะสำนักพุทธมีฐานะเป็นกรมนะครับแล้วก็ไม่สังกัดอยู่ในกระทรวงทบวงกรมใดนะครับแต่ว่าขึ้นอยู่โดยตรงกับบังคับบัญชาของนายกรัฐมนตรี หัวหน้าสูงสุดเบอร์หนึ่งของสำนักพุทธเนี่ยเราได้ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติมีฐานะเป็นผู้บริหารเทียบเท่าอธิบดีหรือตำแหน่งศักดิ์ศรีไม่แตกต่างจากอธิบดีของกรมทั้งหลายเลยนะนั่นคือเหตุการณ์เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีมาแล้วมาถึงทุกวันนี้ กิจการงานความรับผิดชอบของสำนักพุทธเนี่ยใหญ่โตกว้างขวางมากขึ้นนะครับเรื่องการศึกษาคณะสงฆ์แต่เดิมเป็นเรื่องคณะสงฆ์จัดกันเองนะครับ
มีพรบ
ราชการไม่ได้เข้าไปอุปถัมภ์บำรุงแต่เมื่อประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีพระบัญญัติกำหนดให้ทางราชการเข้าไปดูแลเกี่ยวข้องผู้ที่ทำหน้าที่เรื่องนี้โดยตรงเต็มหน้าตักเลยครับคือสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติต้องเข้าไปดูแลแม่กองธรรมแม่กองบาลีการศึกษาพระปริยัติธรรมศึกษานิเทศไปทั้งชุดเลยนะครับงานเพิ่มขึ้นนะเมื่อกี้เราพูดถึงศาสนสมบัติกลางนะครับซึ่งเป็นเป็นภารกิจสำคัญที่คณะสงฆ์ดูแลปกครองอยู่
สามารถ
รายได้ที่เกิดขึ้นจากการ ดูแลศาสนสมบัติกลางก็ใช้ในการพระพุทธศาสนาอยู่นะลำพังคณะสงฆ์เองท่านไปจัดการเองไม่ได้ครับท่านไปเดินรังวัดท่านไปเดินเจรจาค่าเช่าที่ไม่เหมาะสำหรับพระจะทำครับใครทำ
ทำไม่ได้ด้วย
สำนักพุทธเป็นคนทำเรื่องเหล่านี้เป็นต้นนะแล้วกราบเรียนโดยตรงนะฮะถ้าว่าเป็นเรื่องที่สงบเรียบร้อยดีก็ไม่มีอะไรบางทีก็ต้องมีคดีความนะมันเป็นเรื่องที่จะต้องมีมีการ มีคดีความเกิดขึ้นในการปฏิบัติสิ่งเหล่านี้โครงสร้างสำนักพุทธที่ออกแบบไว้เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนเนี่ยบัดนี้ต้องมาทบทวนแล้วครับผมว่าควรจะเป็นอย่างไร ทีนี้เวลาทบทวนเนี่ยตำแหน่งที่เราทบทวนหรือเรื่องที่เราทบทวนตำแหน่งคือสถานะของสำนักพุทธเป็นอย่างไรนะสถานะของสำนักพุทธเมื่อกี้บอกเป็นกรม ที่มีการพิจารณาวันสองวันเนี่ยยังไม่เปลี่ยนนะฮะยังเป็นกรมอยู่ในบังคับบัญชาโดยตรงของนายกรัฐมนตรีอยู่นะนะครับ แต่เบอร์หนึ่งของกรมเนี่ยแต่เดิมน่ะตำแหน่งเป็นอธิบดี เสียเรียกสี่สิบก็แล้วกันในสมัยก่อนผมผมราชการเรียกง่ายกว่างั้นนะตอนนี้ปรับแล้วโดยกพปรับนะฮะให้ตำแหน่ง เบอร์หนึ่งของสำนักพุทธเป็น สี่สิบเอ็ด เป็นกรมที่มีเบอร์หนึ่งผู้บังคับบัญชาสูงสุดเป็น สี่สิบเอ็ด เอาว่างั้นก็แล้วกันเราเรียกบริหารสูงนะครับแต่ว่าถามว่าชนิดนี้มีไหมกรมหน้าตาทำนองนี้มีเยอะครับผมเช่นสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา สำนักงานสภาพัฒน์งบประมาณข่าวกรองสภาความมั่นคงไม่ใช่ของแปลกนะครับ
นโยบาย นโยบายที่ดินนโยบายน้ำ
ไม่ใช่ของไม่ใช่ของแปลกแต่ว่างานใดก็ตามเป็นงานระดับชาติที่มีความสำคัญและต้องการผู้ตัดสินใจผู้รับผิดชอบในระดับสูงพอเบอร์หนึ่งเป็น C สี่สิบเอ็ด เรียกว่างั้นก็แล้วกันเบอร์สองก็เป็น สี่สิบ ได้นะครับก็เป็นทาง ก้าวความเจริญก้าวหน้าของผู้ที่อยู่ในสำนักงานแห่งนี้เป็นขวัญกำลังใจอย่างหนึ่งนะครับเวลาทำงานคนก็ต้องหวังความเจริญก้าวหน้าแล้วก็ต้องทุ่มจะได้ทุ่มเทให้เหมาะสมกับงานที่ตัวเองรับผิดชอบอีกประการหนึ่งผมเองมองเห็นส่วนตัวนะครับว่าเป็นการย้ำให้เห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนา ให้เห็นความสำคัญของกิจการในเรื่องนี้นะครับว่ารัฐมีความจำเป็นที่ต้องอุดหนุนค้ำชูเพราะฉะนั้นการสนับสนุนให้
ตามรัฐธรรมนูญ
งานในเรื่องการสนองงานของพระพุทธศาสนานั้นเป็นไปโดยความเรียบร้อยความเจริญก้าวหน้ามีความยั่งยืนนั้นเป็นไปตามกติกาบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเป็นหน้าที่ของรัฐที่ต้องดำเนินการเช่นว่านั้นการปรับตำแหน่งเบอร์หนึ่งเป็น ซี สิบเอ็ด ขึ้นมานั้นก็เป็นเรื่องที่มีเหตุมีผลรองรับแล้วก็เป็นเรื่องที่ต่อไปต้องทำการปรับปรุงภายในตัวเองด้วยให้ทะมัดทะแมงยิ่งขึ้นมีความหน่วยงานพร้อมๆ
เพราะว่าในที่สุดแล้วก็ต้องเป็นเรื่องกับกพรในการที่จะปรับโครงสร้างในการ
ให้มีความพร้อมมากยิ่งขึ้น นะ
กิจการของกองและสำนักต่างๆเนี่ยจะต้องสอดคล้องกับพันธกิจ
ก็จะต้องจะต้องเขย่าขวดกันใหม่เรียกว่าอย่างนั้นในวันข้างหน้านะไม่ได้เกิดขึ้นในการประชุมคราวใดคราวหนึ่งของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งโดยเฉพาะนะจะใช้เวลาแต่ไม่นานนะฮะต้องต้องทำสิ่งนี้ให้ได้นะนะครับทีนี้พอดีกันนะครับท่านผู้อำนวยการท่านปัจจุบันอ่ะท่านผู้อำนวยการอินทพรจันเอี่ยมเนี่ยนะครับท่านก็ครองตำแหน่งอยู่เวลานี้ท่านเป็น
ใหม่ๆ ที่จะ ครับ
สี่สิบ มาแต่เดิมพอมีมติกพเช่นว่านี้นะครับให้มีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมท่านก็ได้ปรับเป็น สี่สิบเอ็ด ทันทีในทางเทคนิคก็ต้องเรียนครับไม่ต้องนำความกราบทูลโปรดเกล้าใหม่เพราะไม่ได้เปลี่ยนตำแหน่งเพียงแต่ตำแหน่งนั้นน่ะเขาขัดสีฉวีวรรณใหม่ให้สวยงามขึ้นนะครับ
เพราะเมื่อตอนที่ท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้ทรงกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแล้วในปัจจุบันเราเรียกว่าบริหารสูงนะครับคำว่าบริหารสูงเนี่ยมีระดับขั้นอยู่ในภายในบริหารสูงเป็น
โปรดเกล้ามาแล้ว
subset ก็เพียงแค่ยังอยู่ในเซตเดิมแต่ขยับ subset จาก subset สองขึ้นสู่ subset หนึ่งเท่านั้นเอง
ก็ก็ไม่
จึงจึงไม่ต้องโปรดเกล้าใหม่
ไม่ต้องโปรดเกล้าใหม่
ครับ
อ่าแต่นะแต่เพราะฉะนั้นแน่ใจได้ว่าท่านจะเกษียณนะในวันที่สามสิบกันยายนนี้นะเมื่อกี้นี้ที่ประชุมมหาเถรสมาคม ได้โปรดเมตตามีมติ แต่งตั้งให้ท่านอินทพรจันเอี่ยมท่านนี้นะครับซึ่งจะเป็นอดีตผู้อำนวยการในวันที่สามสิบกันยายนเนี่ยนะ ให้เป็นที่ปรึกษามหาเถรสมาคม ในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่งานของการทำงานของสำนักงานพุทธศาสนาการสนองงานคณะสงฆ์นั้นมีประเด็นเยอะแยะมากมายจำเป็นจะต้องมีความสืบเรื่องและท่านเป็นมืออาชีพในเรื่องเหล่านี้นะครับทำงานมาอย่างเต็มที่เชียวละ ที่ประชุมมหาเถรสมาคมก็ให้ท่านเป็นที่ปรึกษาตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นไป แต่ตอนนี้เนี่ยผมอ่านข่าวอ่านหนังสือพิมพ์เยอะนะฮะก็มีคนบอกครับแล้วแล้วอย่างไรล่ะต่อไปเบอร์ใครจะมาใครจะไปสำหรับตำแหน่งเบอร์หนึ่งที่ว่านี้นะ เฉลยแล้วโดยมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานคณะรัฐมนตรีที่มีมติแต่งตั้งให้รองเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเป็นสุภาพสตรีชื่อคุณอุดมพรเอกเอี่ยมนะฮะคุณอุดมพรเอกเอี่ยมมารับหน้าที่เป็นผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นไป นี่ก็พูดกันให้ชัดเจนนะครับมีคนถามว่าทำไมไม่ตั้งคนในล่ะพูดกันให้ชัดๆนะ ตอบว่ามีข้อจำกัดอยู่จริงๆเพราะเหตุว่าในเมื่อเบอร์หนึ่งเป็น ซี สิบเอ็ด รองที่มีอยู่แต่เดิมซึ่งเป็นเป็นแถวที่สองอยู่นี่นะเป็น ซี เก้า มาเพราะแต่เดิมเนี่ยรองเป็นสิบนะโทษทีแต่เดิมผู้อำนวยการสมมติเป็นสิบรองก็เป็นเก้า
เอ๊ะ ลองเป็นเก้า
รองเป็นเก้าบัดนี้ผู้อำนวยการขยับขึ้นเป็นสิบเอ็ดแล้วเนี่ย ในสำนักงานผู้ตรวจแห่งชาติเนี่ยนอกจากนอกจากท่านผู้อำนวยการ อินทพรแล้วเนี่ยไม่มี สี่สิบ อยู่เลยนะสักคนเดียว เพราะฉะนั้นโดยข้อเท็จจริงปัจจุบันเนี่ยรองผู้อำนวยการสำนักพุทธศาสนาไม่สามารถ
ขึ้น
กระโดดข้ามระดับสิบไปเป็นระดับสิบเอ็ดได้คราวเดียวจบเลยไม่มีตัวละครครับผมไม่ตัวบุคคลอยู่ในที่ว่านี้จำเป็นต้องสรรหาผู้ที่เหมาะสมมานะครับ เหตุผลก็เป็นอย่างที่มีการเผยแพร่แล้วท่านรองเลขาธิการคณะรัฐมนตรีที่จะมาทำหน้าที่นี้คือท่านรองอุดมพรเนี่ยท่านดำรงตำแหน่งในระดับสิบมาแล้วเนี่ยครับมีความเชี่ยวชาญมาแปดปีแล้วนะครับเป็นเป็นอาวุโสอยู่พอสมควรนะใน
อาวุโสสูงสุดอาวุโสสูงสุดในสำนัก
ในในระดับสี่สิบในประเทศไทยเนี่ยใครจะครองประสิบมาแปดปีนี่ก็ไม่ใช่ของง่ายนะแล้วลองนึกดูว่าเป็นเลขาทำงานในสำนักเลขาครม.นะครับ เรื่องสารพัดเข้ามาล่ะครับต้องมีความเชี่ยวชาญเหลียวดูซ้ายเหลียวดูขวานะเป็นงานที่พลาดไม่ได้ต้องมีความเข้าใจเรื่องการบริหารในทุกมิติด้วยผมคิดว่าลักษณะอย่างนี้งานที่ท่านทำมาแล้วเนี่ยเป็นประโยชน์แน่นอนสำหรับการมาทำหน้าที่ในฐานะเป็นผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติในวันที่หนึ่งตุลาคมครับผม
เพราะว่าจะต้องมีการทั้งขยับเขยื้อนทั้งในเชิงตำแหน่งเรียกได้ว่า C ก็แล้วกันใช้วิธีคิดเดิมนะครับแล้วก็ทั้งในเชิงโครงสร้างองค์กรที่จะต้องขยับขยายการตั้งกองใหม่ที่ท่านอาจจะได้ทราบไปแล้วว่ามีการตั้งกองส่งเสริมกิจการศาสนสมบัติของวัดอย่างนี้เป็นต้นหรือว่ากองกิจการในสมเด็จพระสังฆราชและกิจการสนองพระราชดำริอย่างนี้เป็นต้นงานเหล่านี้เป็นความสัมพันธ์เชื่อมโยงกับกิจการที่ท่านอนาคตผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติท่านได้เคยปฏิบัติมาแล้วในฐานะที่เป็นรองเลขาธิการคณะรัฐมนตรีภารกิจเหล่านี้จึงจึงสอดคล้องต้องด้วยนโยบายของรัฐที่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยในอันที่จะต้องอุปถัมภ์คุ้มครองพระพุทธศาสนาแล้วก็มีหน้าที่โดยตรงในการที่จะจัดสรรทั้งกฎหมายทั้งเงินทองงบประมาณแล้วก็ทั้งบุคลากรให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการดำรงอยู่ของราชอาณาจักรของเราซึ่งกำหนดโครงสร้างเอาไว้แล้วในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยดังนั้นวันนี้ก็มีเรื่องราวที่อยู่ในระเบียบวาระ แล้วก็มีเรื่องราวที่มานำเสนอให้ท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้เข้าใจร่วมกันนะครับ เอ่อ เมื่อเข้าใจร่วมกันแล้ว ความสงบและสามัคคีก็จะเกิดขึ้นในหมู่พุทธบริษัทแล้วเราก็จะเดินไปในฐานะที่เป็นทีมเดียวกันนะครับคือทีมชาวไทยชาวพุทธผู้มีความปรารถนาอันดีงามต่อสถาบันหลักของชาติทั้งสามสถาบัน วันนี้ผมชัชพล ไชยพรและศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรังสุที่ปรึกษามหาเถรสมาคมขออนุญาตนมัสการและลาท่านพุทธบริษัททุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งหน้าครับนมัสการและสวัสดีครับ